โอ้เจ้ามักผมแห้ง
มักละเนาะ
มักมองใด
นี่มองหัวล้านล้านนี่ ถ้าเจ้าว่าผู้ใดได้ผัวหัวล้านบ่อึดหมองจูบว่าจัง ยากบ่แม่นยากธรรมดายากอาหารการกินคือกัน
เราอยากหนังสัน
ผู้ไหนอยากยำผ้าขี้ริ้ว
เจ้าก็ย้ำให้เรากินแล้วก็แล้ว
มันหาบ่มีมิตรผาเสตีนแหละ
หมอหอนหมอชิดลงรถเลย
คนแลนใส่ข่อยวื่นวื่น
แลนใส่ให้หยัง
แลนมาถามแลนมาท่วงข่อยซะแล้ว
โอ้ยคนดังปันนี่เนาะออกจากอัลบั้มแล้วเขาก็ถามธรรมดา
หรือสองสามอัลบั้มแล้ว
เออเขาถามมาจังได
ยาดมบ่ค่ะยาดมบ่ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอจัดยาให้ก็แล้วกัน
จ้า
ไปรับยาช่องเจ็ดค่ะ
เอาอุดรรถมดยัง
เจ้าที่ไปใส่อยู่เนี่ย
เอาที่ไปกรุงเทพเนี่ย
ไปยังกรุงเทพ
หมอเขาบอกไปรับยาช่องเจ็ด
ให้กูถามมึงนะ
ถามเลย
มึงว่ากูมึงว่ากูเป็นหนี้มึงกูสิใส่มึงว่าเอ้า
ว่ามึงบ่ใส่
มึงคือหูจัก